สวัสดีค่ะ วันนี้เรา พบกับช่องพี่ฝนรักน้องบิวนะคะ วันนี้จะพาทุกคน มา เล่นเกมซากุระ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเพราะว่าน้องเราร้องเพลงเพี้ยนไปแล้วนะ เกมซากุระทุกคนใครอยากเล่นตามเราเล่นได้เลยนะ นี่ จะเป็นเกมนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนทุกคน ลบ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 ขอลบก่อน เกมซากุระนะ ก็คือเกมนี้ โอ้ ทุกคน แป๊บแป๊บขอเล่นก่อน ใครที่อยากเล่นตามเรา หรือว่า อยากเล่นอยู่แล้วก็เล่นได้นะ ไม่ได้ว่า ใครที่แบบอยากเล่นตามเรานะ เล่นได้ นี่เกมนี้ ที่เราลง ไว้ นี่ อันนี้นะทุกคน จะเป็นเกมนี้ เกมนี้อ่ะ ไม่ได้ ไม่อยากบอกทุกคนนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นแบบ ไม่ได้เล่นบ่อย คือแบบจะเป็นแบบบางช่วงอ่ะ แบบ หงุดหงิดก็มาเล่นบ้าง กดเข้าไปเลย นะ อาจจะมีโฆษณามั่ง แต่ของเราไม่มีนะ ทุกคนมีไหม ทุกคนเราเข้าดิ ทุกคนมาเล่นพร้อมเราเลยสิ แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้ว หรือว่าเราลงแล้ว หรือว่าเราเล่นแล้ว ทุกคนก็ยังเล่นตามเรา เราเอ้ย พูดผิด เล่นตามเราได้นะ เข้ามาแล้วเราก็แต่งตัวได้นะ อ๋อ ลืมไป ถ้าเกิดจะแต่งตัวกดไปที่รูปเสื้อผ้านะ กดที่คำว่า อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ ว่า กดตรงไหน รูปเสื้อผ้านะ จะ เป็น อันนี้ เห็นไหม ใช่ อันนี้แหละทุกคน รูปเสื้อผ้าคือนี้ อันนี้ นี่ อันนี้นะ ใครที่ไม่รู้นะ ว่า ใครที่แบบ เล่นไปแล้วแต่ลบ ยังเล่นเล่นแบบ เล่นแบบเป็นปีอะแล้วก็ลบไป แล้วต่อไปเราก็โหลดมาใหม่ คือมันก็จะแบบไม่คุ้นชินหนีแล้วทุกคน นะ ไม่ต้องว่ากันนะ เพราะว่าบางคนอาจจะจำไม่ได้ บางคนอาจจะเพิ่งเล่นว่างๆ ทุกคนไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่ากันในใน YouTube นะ ว่าเอ้ยเธอทำไมเธอแบบ เออเพิ่งเล่นหนอเพิ่งเล่นหนอ เงี้ย มันจะแบบ ดูแบบ ดูไม่น่ารักอะทุกคน พูดจริง แล้วเราก็กดเข้าไปกด ถ้าเราจะเข้าเกม กดตรงไหน กดตรงนี้ นี่ เราก็กดเข้าไป กดคำว่าโอเค ออ่างนะ ตัว เค อ่านว่าโอเคนั้น แล้วเราก็กดเข้าไป ทุกคนคือเสียงเพลงแบบมันมาก อยากไปเต้นด้วยอะแต่เราถ่ายคลิปอยู่เออทุกคน จะเลิกถ่ายคลิปหรือว่าจะไปเต้นดี แต่คลิปนี้เราจะไม่เอาทิ้งนะ เราก็จะลงให้ทุกคนดูนั่นแหละ โอ้เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นโฆษณาอย่างเงี้ยทุกคนเราจะให้เราดูนานมากโฆษณา พูดจริงคือโฆษณาดูนั้น มันคืออันไหน อันนี้เหรอ สีขาว เนี่ยทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ย อีโฆษณาเนี้ยฉันเกลียดมาก ฉันจะบอกว่าอะไรเมื่อไหร่ฉันจะได้เล่น ฉันจะได้เล่นเมื่อไหร่ ทุกคน ช่วยด้วยเมื่อไหร่ฉันจะได้เล่นสักที นะทุกคน เมื่อไหร่ฉันจะได้เล่นสัก ทีอะ งั้นเดี๋ยวเราออกก่อนนะ อ่ะ นี่เลยอะ อะไรอะทุกคน อ๋อ คือมันต้องรอนี้ นี่ทุกคน คือมันต้องรอเวลาอันนี้ นี่ เราก็ว่าเราไปกดอันเนี้ยทุกคน เราก็ว่านะ เราไปกดอันเนี้ย มันแบบขึ้นเป็นหน้าจออย่างเงี้ย เออเออ จะให้เรากดอันไหนก็ไม่รู้อะเนี่ย เราก็เลยเลือกกดอันนี้ แล้วมันก็ขึ้นมาหน้าจอแบบนี้ แล้วเราก็กดไปอีก กดไปอีก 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 คือแบบกดจนหน้าจอลายหมดแล้วอะตรงเนี้ย คือตรงเนี้ย เราก็เพิ่งมาเห็นว่ามันมีที่จัดเวลาแล้วเราก็ ต้องรอนะทุกคนไม่ใช่กดเลย แล้วเราก็ต้องดูโฆษณาของเขาก่อนเนี่ย ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปยังไงเนี่ย รูปนี้ใช่ รูปนี้แหละ ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่รูปอย่างนี้แหละ เนี่ยแล้วเราก็ต้องรอใช่ไหมใช่นั่นแหละเราก็ต้องรอ คือแบบอยากไปเต้นนะทุกคนแต่เราต้องถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เห็นกันนะทุกคน ทุกคนขอไป ขอไปนะตรงนี้แบบ ดีได้แค่วันเดียวนะ คืออยากจะได้ไปเลยนะ ทุกคนห้ามว่านะ เราแอบสร้างนะ แล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นด้วยสิ มามาเดี๋ยวเราจะไป ที่บ้านคนจน ไม่ได้เขียนนะบ้านอะ ไปรอรอรอ คือบ้านคนจนก็จะเป็นบ้านไม้นะ คือแบบใหญ่มาก คือเหมือนแบบไม่ใช่บ้านคนจนเลยอะทุกคน คือมันยังไง เนี่ยทุกคนถ้าเกิดเราแบบ สร้างไม่ดีหรือว่ายังไงหรือว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ คือแบบเราจะเติมหน้าบ้านแต่เราลงไปแล้วไง มีมีใครแนะนำอู้ สวยมากทุกคนแต่มันดูว่างอ่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้กินข้าวนะ ตรงนี้ก็ดูว่างตรงนี้เนี่ยเราเติมแล้วนะ ตรงนี้เราก็เติมแสงไฟ ตรงนี้ก็คืออ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องน้ำเออ ห้องน้ำก็ดูว่างนะทุกคน เหมือนขาดอะไรไปอ่ะ ทีนี้ห้องครัวเราได้แล้วนะ คือขาดตู้เย็นตู้เย็นมีนะทุกคนมีนะแต่ว่า มีชั้นสองด้วยนะ จะบอกให้ ชั้นสองก็เหมือนดูโล่งนะ นี่ก็คือห้องเล่นเปียโนสามารถเล่นได้ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู นี่ ใครคิดว่าเราบิดคอมั่ง อันนี้ก็คือโซฟานั่งดูทีวีนะ นั่งดูกับเพื่อนหรือกินไวน์กับเพื่อน อันนี้ก็คือศาลเจ้านะ มีน่าจะมีสองสองสองศาล อันนี้จะเป็นศาลจีน อันนี้จะเป็นศาลเจ้า ศาลเจ้าอ่ะที่จริงมันต้องอยู่ข้างนอก แต่เรามาตั้งอยู่ข้างในไงข้างในมันตก อันนี้ก็คือโคมไฟนะ เนี่ยโคมไฟ เนี่ยตรงเนี้ยคือทุกคนมันว่างมากอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้เหรอ ก็คือห้องนอนไง ห้องนอนอันนี้คือของพ่อของลูกชายของลูกสาวของแม่ นอนแยกกัน เฮ้ยลืมไป อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้า ทุกคนสามารถเปิดได้ อันนี้ก็คือ สำอางโต๊ะเครื่องสำอางนะ ผู้หญิงน่าจะชอบนะ ผู้ชายก็ไปหาเล่นฟุตบอลนะ ทุกคนสงสัยมากว่าข้างนอกอันนี้มันคืออะไร ระเบียงทุกคน ระเบียง อันนี้เอาไว้แบบกินข้าวคุยกันอย่างนี้ อันนี้ก็คือสระน้ำนะทุกคน อันนี้สามารถเล่นได้มีระเบียงสองระเบียงนะ เดี๋ยวเรา ระเบียงที่สองก็คือสระน้ำ เดี๋ยวทุกคนจะเห็น ใช่ป่ะทุกคนน่ารักมากอ่ะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งคุยกันได้นะอยากนั่งคุยกัน คริสต์มาสนี่คริสต์มาสได้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถนะทุกคน ก็จะเป็นอยู่ในฟาร์มอ่ะ ไม่ใช่ มันอยู่ในฟาร์มใครอยาก ก็เป็นแบบ ทำเหมือนกันก็ทำได้นะคะ ไอเดีย ไม่ว่าคุณจะ ไม่เป็นหรือขี้เกียจนะ ถ้าถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าเป็นอยากทำก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็คือใช่เลย น่ารักมากอยากจะบอก ใช่ ของหมู ไม่ใช่หนังของหมู โอเค เดี๋ยว ถ้าคลิปอื่นนะเราจะเล่นละคร หนังสั้นละครเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะขอไปเตรียมเรื่องมาก่อนจะได้ กับ บ้านหลังนี้นะทุกคน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เตือนด้วยนะว่าเราว่า เมื่อไหร่เราจะทำคลิปนะช่วยกันเตือนหน่อยนะใครอยากดูละครสั้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่ไฟไหม้นะ มันคือที่ ใช่มันไม่ใช่ไฟไหม้ทุกคนตกใจนะ คนกลัวคลิปนี้มันจะยาวนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมเตือนกันด้วยนะ บ๊ายบาย